มานนี่ครับ
มาดิครับ
ไปขนข้าวกลับบ้านกัน ฟึบ
ถ้าเบื้องหลังวะ
ฟึบ
ไป มา โอ้ย ลีลา
สิ่ง
นะ เงินเมียก็คือเงินเมีย ส่วนเงินผัวก็คือเงินเมีย โอเคนะ รู้เรื่อง ทำเป็นเข้ม ไปค่ะ เงินออกทำเป็นไอคอกคอกแคกแคกเอ้ย
โรนัลโด กีฬาสีตัวนี้แม่นบ่ บ้านบูรพา ขนเมือบ่เบิดนะพ่อ
นี่ข้าวสวย
นี่ครับ เจ้าของโรงสีเพิ่น
บ้านบูรพา ลานธานีรุ่งเรือง เพื่อชาวนาขายทั่ว คุยกันแบบกันเองได้เลยครับ ราคามาตรฐาน
ราคามาตรฐานครับผม
หลานมันเฮ็ด มันอยู่มันก็ยังเฮ็ดติ๊กต็อกอีหยังมัน หมากับกระต่ายอยู่นำกันกัน
คลิปนี้สำหรับพี่น้องผู้ใดสิเอาข้าวไปขายเนาะ พอได้เงินมาใช้จ่ายภายในครัวเรือนเนาะครับเนาะ ปีนี้ข้าวก็ราคาถือว่าโอเคครับผม ไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้ว่าบ่าวเซียงสิขายข้าวได้จักบาทครับ เฮ็ดนา 4 ไร่ บ่าวเซียงได้ข้าว 78 กระสอบครับผม ไปเบิ่งกันเนาะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะ รับตังค่ะ ฤดูของการเกี่ยวข้าว ฤดูการทำนา กำลังจะสิ้นสุดลง บรรยากาศสองข้างทาง นาเพิ่นยังบ่ทันได้เหลืองเลย
นาใหม่ขึ้นแล้วแม่นบ่เห็นเสีย
เอา นาเขาเจ้าบ่ทันได้เหลืองอยู่ นาเฮาได้เกี่ยวละ
เกี่ยวก่อนได้เปรียบ ข้าวก็ยังราคาสูง ยังมีคนขาย
เออ ล้มหมดแล้ว เบิ่งข้าวเพิ่น ล้มหมดแล้ว ลมกำลังมา
อันนี้เบิ่งข้าว
ล้มหมดแล้วค่ะ แต่แม่น
งามๆ พี่น้อง ข้าวปีนี้ กำลังพาไปนา แต่ว่าเพิ่นน่าจะเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาข้าวไปตากเนาะ เอาส่ำเมือขนเมือได้ก็เหลือเฮาก็ขนไปโรงสี บ่ได้ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปุ๋ยค่าหยัง
บรรยากาศดีดี
มีฮอดเสาไฟฟ้าเด้ครับ ทางไปนานี่ ทางไปนามีฮอดเสาไฟฟ้าครับ พัฒนาหลายครับ ประเทศไทยเฮา เขาขาย แต่กี้ขาย 7 บาท ข้าวเตี้ยๆ นึกหลาย
ปีนี้ข้าวค่อนข้างที่จะมีราคานะคะ
หลาย ราคาสูงกว่า 70 บาท
เพราะว่าน้ำท่วมหลายพื้นที่เนาะ ปีนี้ บ่มีหนูเนาะแถวนี้เนาะ
นี่
มาแล้ว ถึงแล้วครับ
พ่อ นี่ดอก เดี๋ยวผมยกเองนะ
เอาตัวไหน <laughs> เอาไว้ทีหลัง ไม่อยู่กับหนู เอาตัวมาเตะ โอ้ยพ่อ เดี๋ยวก็เจ็บแอว
ตอนนี้ 29 ตอนนั้นมา
อ้าย หลบ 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 เดี๋ยว
เอาได้ดิ ยกเองดอก
โอ้ย เดี๋ยวให้คนเอาไปก่อน เดี๋ยวมันหมดเลย มีแปด
ตก ตก ตก
ข้าวก็หนักเว้ยปีนี้
ขาอ่อนเลย
จำได้ว่า เพื่อเขาจะเอาเหนียวก่อนแล้วยัดขึ้น
เอ้ย หูอยู่ดอก
มื้อนี้สิพาเอาข้าวเหนียวไปขาย ไปเบิ่งราคากันว่าสิได้จักบาท บ่าวเซียงเอาข้าวเหนียวไปขาย 35 กระสอบ ไปเบิ่งราคานำกันครับ ว่าสิได้เท่าใด อันนี้นาบ่าวเซียงครับ เบิด 4 ไร่ พ่อลาวเฝ้าข้าวอยู่ ไป ไปขายข้าวกัน มันขนเมือบ่เบิด มาแล้วครับ ขึ้นมาลงซอยแล้ว ตอนแรกบ่าวเซียงลงคนเดียวได้ครับผม พามาเบิ่งทางเขาครับ หน้าบ้านเพิ่นฟาร์ม โรงสี โรงสีเฮียตี๋ บ้านบูรพาครับผม ฝากไว้ครับ ราคากันเองครับ คุยกันได้ครับ นี่ เสียงขายอยู่นี้ เฮียตี๋ ปานีรุ่งเรือง ใจดีครับ เว้าง่าย เว้าง่าย เว้าม่วนตัวเฮียเรา ฝากครับ ฝากไว้นำครับ อยู่บ้านบูรพาครับผม ร้านปานีรุ่งเรืองครับผม ละแวกอำเภอกันทรารมย์เฮา หรืออยู่ไกลกว่านั้นมาขายก็ได้ ก็แล้วแต่ คันมันค่าน้ำมันรถ มาเบิ่งกันว่าบ่าวเซียงเอาข้าวเหนียวมาขาย 35 กระสอบ ผมสิขายได้เท่าใด เพราะว่าตอนนี้ข้าวก็บ่ทันออก ตามทางที่ผมขี่รถมาก็มีแต่ข้าวผมนี่ล่ะได้เกี่ยวก่อนหมู่ เบิ่งกันครับ พอได้ค่ารถเกี่ยว พอได้ค่าปุ๋ยก็ยังไคอยู่ อันดับแรกอะ ค่าเทอม ค่าเทอมลูกครับ อันดับแรกก็คือค่าเทอมลูก นี่แหละครับ มา
มาเก็บตังค์
กับแม่บ้านครับ แต่ว่าหั่นถ่ายรูป 800 รูปแล้ว ว่าทันแบกจักกระสอบ
มาเก็บตังค์ เอาเน้นถ่ายสตอรี่
จ้างให้ก็บ่ได้ให้เก็บครับ เก็บเองครับผม เบิ่งกันครับผม ชั่งน้ำหนักรถ ทั้งรถทั้งข้าวเมื่อกี้ 2,775 กิโลกรัมครับ เดี๋ยวเทข้าวแล้ว เดี๋ยวบ่าวเซียงพา <laughs>
ก็ตั้งไว้ก็ได้ ขากัน
งามๆ ครับ บ่าวเซียงเฮ็ดข้าว ข้าวหยัง ข้าว ขอ
ข้าวเตี้ย
ข้าวเตี้ย เดี๋ยวว่าผมเอิ้นข้าวเตี้ย
อุ้ย ตั๊กแตน ตั๊กแตนบักหลาย
อุ้ย ตั๊กแตนเลย
ตั๊กแตนบักหลาย
ซื้อไว้บ่ได้เนี่ย บ่ขายเด้
บ่ขายเด้อครับ ซื้อแล้วนะ
แนวไว้กิน
จ้า
เจ้าหน้าก็ไล่ต้องเข้าไปบัดนี้กวดเอาเดี๋ยวจะเป็นโล เอาจนพอทุกคนเลย
เออ ซ้ำนี่ถ้าคุ้มปีแล้วเว้ย
มันจะรอสิ
มันเอากาบ่เบิดค่ะแม่
โลคนละโลเลยมา 3,000
คุ้มปีแล้ว
สวยนะปีนี้น่ะ
มาแล้ว เออ กวด กวด กวดเข้าไปก็กวดท้อง กวดท้องใส่บ้าง ห่อ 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 เบาใส่ถุงข้าวเดี๋ยวเต็มถุงเอาเลย
ก็แซ่บเด้อ
เอาไปลองเลย
สิ
มันอยากลองแล้ว มันอยากแก่ มันก็ไปลองเลย มาไหนเขาเกี่ยวกับกันแล้วอยู่
ลงแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเอาผ้าไปสั่งเลยครับผม รถจักโลเนาะ ทั้งรถทั้งสัมภาระในรถ ชึบ โอ้รถหนักเติบพุ่นต้น
1,800
1,820
1820
1,820 กิโลครับ รถพร้อมของในรถ เมื่อกี้เขา เมื่อกี้สั่งเขาไป สั่งทั้งเขานำ35สอบมัน 2,000 ครับ มัน 2,000 เท่าไหร่ 2,775 2775 ไป ไปเบิ่งกันว่าสิได้จักบาท เขางามๆครับเขาลงสีพอแล้ว ลงสีเฮียตี พอเรามาขายเขา โอ้ยมาเลยครับผมปึกหนึ่งเลย คักๆเลย
แล้วเป็นแสนเลย นี่จะค่ารถเกี่ยวเหรอ
ก็ใครอยู่ดอกครับ
ไอ้ค่ารถเกี่ยวมาเป็นไง
ค่ารถเกี่ยวเขา
แซ่บนึงเดี๋ยวมันกรอบเลย เสียบเสียบนึง
ไหนของพ่อบ่ ของทิพย์ซอมบ่
ผมรถท่าน
อืม
อยู่หนาหน้าตังเลย บอกชื่อเมียเลย บ้านกอไผ่ บ้านจาน บ้านคู่
ครับ
บ่บอกชื่อก็ได้ บอกชื่อบ้านนี่ก็เขาก็จะ
นี่ครับพ่อเรา เจ้าของโรงสีเพิ่น เฮียตีครับ
บัดนี้จะขายหน่อย มันจะได้มีหมู่นะ มีหมู่หลายกว่านี่ ลำ เดี๋ยวน้ำจะมีผู้ทอดมัน น้องลุง
ข้าวงามๆ นะครับ
ขายแบบกันเอง ขายเพียงชาวนาเลย มีหยังคุยกันได้
แม่เรากินเงินอยู่
ได้ ได้ ได้
เอาฝากโรงสีนะครับพ่อ อยู่ไสนอ อยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านบูรพา
บ้านบูรพานะครับ
ตำบลจาน
ครับ ราคากันเองครับ คุยกันได้ครับ
ชัวร์
พ่อเราว่าม่วนๆ นะครับผม
บ่อามึง บ่มีกระซิบกระแซบนะ แม่น บอกแบบให้ฟังชัดเจน
ชัดเจนครับ เป๊ะเป๊ะ ไผขายได้ก็ขายราคาส่ำซื้อได้แล้วว่า
ขายได้ก็ยังลง ขายบ่ได้ก็รอ
แม่น บ่ว่ากัน
บ่ได้ตัดหยังครับนี่ ขายแบบซื้อเพี้ยนชาวนาเลย ซื้อแบบกันเอง
แม่นครับ ดีครับ พ่อเราว่าม่วนๆ นะครับ
ครับนะครับ
สวัสดีครับผม นี่ก็หมานแล้ว
กลับบ้านก่อน
เพิ่นหมานก่อนเลย
ครับ แล้วพ่อเราหมานก่อนแล้ว
ลูกมาทีหลังกับหมานทีหลังนะ
หมานทีหลัง หมานทีหลัง ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ข้าวก็ออกมาทันหลายครับ ตอนนี้ข้าวบ่าวเซียงครับผม ข้าวเหนียว กลับมาแต่อุบล
จะได้ข้าวพันธุ์เขี้ยวงู ติดต่อได้เลย ถืกครับ ราคาปกติ ข้าวพันธุ์เขี้ยวงู
ข้าวพันธุ์เขี้ยวงูป่ะครับ
แม่น
ตัวนี้เขาเอิ้นข้าวพันธุ์หยังครับพ่อ
เขี้ยวงู
ข้าวเขี้ยวงูป่ะครับ
ครับ ตัวเดียวกันเลยกับตัวนั้นน่ะ
อ๋อครับ ผมบ่ฮู้นะ เพิ่นว่าแต่ข้าวเตี้ย ข้าวเตี้ยกัน ผมก็เอิ้นนำเพิ่นนะครับ แม่น อ๋อ นี่ข้าวเกี้ยวงูครับผม เมื่อกี้เว้าบ่ถูกครับ
สนใจพันธุ์ติดต่อได้เลย
สนใจพันธุ์ติดต่อได้เลยครับ พ่อตีครับ เฮียตีครับผม ร้านโรงสีแม่ปานีนี่แหละครับ ปานีรุ่งเรือง
บ้านบูรพา
บ้านบูรพาครับ สนใจข้าวพันธุ์ เข้าไปกินมื้อนี้ละ สนใจก็ติดต่อลาวเข้ามาเลยครับ ติดต่อบ่าวเซียงมาก็ได้ครับ บ่าวเซียงผ่านมาบ้านก็สิมาแวะหาพ่อลาวดอก <laughs> ฮะ
พอตังค์เท่าแล้ว เจ้าละทอหมอน ทอหมอนก็ยังบ่พอใส่อยู่
บ่พอใส่แล้ว ซื้อเขาเขา <laughs> ฮะ มาเบิ่งกัน ผมสิได้จักบาท นี่มาถ่ายรูปครับ ท่านได้ยกอยู่ แต่ว่าสิให้ยกแล้วลงไปนี่บ่า
ป้าด เขาก็ยกอยู่ทั้งรถยา
แกสิถ่ายอยู่เทิงรถเอา
ใส่หลายป้ายสีสันนะคะ ยกกระสอบข้าวนี่ได้ค่ายาอยู่นี่ <laughs> คุ้มค่ายาบ่ เอิ้นสันมายกกระสอบข้าวนี่
ค่าเกี่ยว
ค่ายานี่ ค่าหมอฉันนี่
ค่ากระสอบ ค่าติดไอ้แผ่นนั่นก็ 59 บาท แล้วมันทันได้จ่ายเงินข่อยอยู่
ค่ะ
ไปเอาเงินก่อน หมานนี่ครับ
มาดิครับ
ไปขนข้าวกลับบ้านกัน ฟึบ
ถ้าเบื้องหลังวะ
ฟึบ อันนี้เก็บใหม่ไป
ไป มา โอ้ย ลีลา
สิ่ง
นะ เงินเมียก็คือเงินเมีย ส่วนเงินผัวก็คือเงินเมีย โอเคนะ รู้เรื่อง ทำเป็นเข้ม ไปค่ะ เงินออกทำเป็นไอคอกคอกแคกแคก เอ้ย
โรนัลโด ราศีตัวนี้แม่นบ่ ตั้งบุรพา ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม สวัสดีครับ